นกกระทาเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง สร้างรายได้เสริมให้แก่ผู้ที่เลี้ยง คุณเอนก สีเขียวสด จึงได้นำข้อดีดังกล่าวมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นการเลี้ยง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ โดยใช้พื้นที่ในการเลี้ยงลดลง และมีวิธีการเลี้ยงที่ง่ายอีกด้วย
จากฟาร์มขนาดใหญ่นะครับที่เราเลี้ยงกันมาหลายปีเนี่ยเราก็เริ่มมาเห็นว่าเราจะให้โอกาสคนอื่นได้อย่างไรนะครับเราก็เลยมาคิดกันว่าต่อไปนี้เนี่ยคนที่มีเงินน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ในบทเริ่มต้นซึ่งใช้เงินพันกว่าบาทเนี่ยนกยี่สิบห้าตัวกรงแบบนี้เลยครับ มีรางน้ำรางอาหาร นะครับสิ่งที่ที่ได้ก็คือเขารู้เอรู้จักการทำอาชีพแหละ ในเบื้องต้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเห็นว่าผู้คนสมัยนี้เนี่ย เขาไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกันในครอบครัว ผมก็เลยเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเมื่อเรามีนก อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็บอกสื่อสารไปว่าใครอยากจะมีกิจกรรมในครอบครัวมีอาชีพมีรายได้ด้วยเนี่ยก็ซื้อนกละไป หนึ่งพันสามร้อย บาทพื้นที่ที่สำหรับใส่นกยี่สิบห้าตัวเนี่ยอันนี้เราถือว่าเป็นสูตรสำเร็จ นะครับก็จะฟ้างประมาณเจ็ดสิบคูณเก้าสิบสูงก็ประมาณสิบห้าเซน ครับเพื่อไม่ให้นกกระโดดหรือกระแทกเวลามีปัญหาต่างๆเนี่ย แล้วก็ ทำให้สูงประมาณหน้าอก หมาแมวเนี่ยก็จะได้ไม่ไม่มากัดมาทำร้ายเขาแล้วก็แฝนไว้เงี้ย เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยก็จะง่ายมีรางอาหาร ให้อาหารวันละหนึ่งมื้อนะครับ ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็ประมาณสิบบาทมีน้ำซึ่งเป็นเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เป็นน้ำอัตโนมัติมีรางอาหารให้อาหารวันละหนึ่งมื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำง่ายมากในบทเริ่มต้นของเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยครับกับการเรียนรู้อย่างนี้ ครับสิ่ง สิ่งที่ได้ก็คือ สมมุติว่ามีพ่อพ่อก็จะเป็นคนให้อาหาร นะครับให้อาหารเขารู้ว่าอ๋ออีกประมาณสองสัปดาห์เนี่ยสิบวันเนี่ยนกจะไข่แล้ว ลูกก็คอยรอแล้วว่าอีกสิบวันนกจะไข่ เด็กคนนี้ที่เป็นลูกเนี่ยเขาจะเริ่มรู้จักการรอคอยเป็นแล้วพอได้ไข่ออกมาสิบวันเขาเริ่มเก็บไข่นี่คือการสร้างหน้าที่ของเขาในการ เก็บไข่เอาไปให้ครอบครัวให้แม่ทำต่างๆเนี่ย ความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดแล้วนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็นำเอาไปขายเด็กรู้จักการขายแล้ว รู้จักกำไรขาดทุนการทำบัญชีเป็นเอามาต้ม พอมาต้มปุ๊บเหมือนเป็นฟู้ดไซแล้ว นะฮะได้ขี้นกมาเอามาทำแพลงก์ต้อนลายแดง อ่ะ เหมือนคนเป็นประมง นะครับเอาไปเป็นปุ๋ยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นพัฒนาที่ดินมีคนมาถามเอ๊ะทำยังไงเลี้ยงแบบไหน ก็กลายเป็นครูเป็นอาจารย์ทีวีมาถ่ายเอาเป็นดาราอีกแล้ว ทำอย่างเดียวเนี่ยเป็นอะไรหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ตรงนี้เป็นบทเริ่มต้นของคนที่เริ่มที่จะทำอาชีพ นะครับ นะครับง่ายๆเพราะว่าเงินพันกว่าบาทเนี่ยท่านเอาไปให้เด็กนักเรียนก็ได้ครับเด็กนักเรียนก็จะสามารถมีกินได้ตลอดทั้งปี นะครับแล้วในครอบครัวก็ผมถือว่าเป็นการทำกิจกรรมต่างๆกันในครอบครัว นะครับสนใจผู้คนสนใจเยอะมาก นะครับสำหรับตรงนี้ ผมมองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของคนที่จะประกอบอาชีพพอเห็นว่าดีคุณก็เลี้ยงมากขึ้นสิ ใช่ไหมฮะ แล้วคิดดูกินอาหารสิบบาท ถ้าคุณขายลูกละบาทเนี่ยคิดยี่สิบลูกพอคุณได้กำไร แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะพอถึงช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็จะไข่น้อยลงเราจะดูความคุ้ม แล้วเรารู้ทุกวันวันนี้คุณกินสิบบาท พรุ่งนี้ได้ไข่กี่ฟองวะ คุณรู้เลย พอเห็นไข่มาคุณรู้เลยวันนี้ฉันได้เท่าไหร่ อย่างที่บอกกำหนดรายได้ของตัวเองได้ กำหนดรายเหลือเลยอยากจะมีเงินเหลือหนึ่งหมื่น สามหมื่นผมจะบอกเลยเลี้ยงเท่านี้ตัว พอเลี้ยงหนึ่งหนึ่งตัวเนี่ย กินอาหารสี่สิบตังค์ ยี่สิบห้าตัวเนี่ยสิบบาท เนี่ยเนี่ยยี่สิบห้ากินตัวนึงเนี่ยวันเนี่ยสี่สิบตังค์นะต่อวันต่อตัว
การเลี้ยงนกกระทาแบบลอยฟ้าเป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจสำหรับการเริ่มต้นการเลี้ยงนกกระทาหรือประยุกต์ให้เข้ากับแนวทางการทำเกษตรของตนเองด้วยวิธีการเลี้ยงที่สามารถกำหนดต้นทุนการผลิตได้อย่างชัดเจนและสามารถนำไปใช้เป็นกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและเพิ่มรายได้อีกด้วย